สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามเหมือนบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแรงวัน จันทร์นะพี่น้องเนาะแรงวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ เย็นมื้อนี้แรงมื้อนี้คึกคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกันงัวเข้าตลาดหลายมื้อนี้พี่น้องโดยเฉพาะสายขุนผู้น้อยงัวแม่แยกลูกมานะพี่น้องหลายมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ้านสว่างวัวงามเสียอาสาพาพี่พาน้องเลาะ ชมเปิดราคา ให้พ่อพี่น้องรับชมตามที่นายฮ้อยเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังแต่ว่า ถ้านายฮ้อยเพิ่นสะดวกให้บ้านสว่างวัวงามเฮาเปิดราคาก็สิ อาสาเปิดราคาให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าให้เฮารู้ว่าราคางัวช่วงนี้เป็นจังไดสัปดาห์ต้นสัปดาห์ เป็นจังไดราคางัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ มาซื้อหรือมาขายครับผม
มาเบิ่งครับ
มาเบิ่งซื่อๆว่าโอ้มารอเนาะ
พอดีมาส่งเขาเจ้าครับ
โอ้มาส่งเขาเจ้ามาจากไสฮึ
พอดีเขาเจ้าเหมามาพอดีครับ มาจากกุดชุมครับ
โอ้จากกุชุมเหมาเหมารถมาเนาะ
ครับเหมารถมา
ได้โตไล่โตบ่หรือเหมากันโลด
เหมาเป็นเที่ยวครับ
โอ้เหมาเป็นเที่ยวโอ้เพิ่นเหมา
เที่ยวสองพันห้า
เที่ยว สองพันห้าร้อย
ครับ
จักโตก็สร้าง
จักโตก็ช่างว่าเหมาเหมาเป็นเที่ยวแล้วครับ
โอ้ โอ้ไปกลับนำถ้าเหลือก็เอากลับนำ
ครับเดี๋ยวครับ
โอ้ประมาณนั้นเนาะ ก็พอไปพอมาเนาะ
ครับเข้าไปครับ
พอไปพอมาขอบคุณหลายๆครับผม โอเคตัวนี้มันเป็นสัตว์บ่งัวตัวบักใหญ่เป็นสัตว์เด้นี่เนาะ
แม่นครับแม่น
อ่าเป็นสัตว์เนี่ยติดสัตว์เลย อ้วนขนาดเลยแล้วก็ติดสัตว์หมู่เพิ่นสิขายเท่าใดตัวบักใหญ่เด้พี่น้องติดสัตว์พอดีเลยตัวนั้น ตัวผู้บักผู้น้อยก็กำลัง มากอยู่เอามาเบิ่งงัวน้อยจากนายฮ้อยเพิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกัน อ่ะ งัวไทยบ้านเฮาตัวนี้บ่ถึงหมื่นน่าจะบ่ถึงหมื่นพี่น้องเนาะ น่าจะบ่ถึงหมื่นพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งพี่น้องโอ้ตัวนี้งามๆพี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้งามแดงๆนี่งามๆอ่าตัวนี้งามดี ได้มาจากตัวลูกมื้อนี้
เด้มา ตัวบ่ครับ
โอ้หลายอยู่แม่นบ่บักใหญ่ก็แม่นบ่
หลายอยู่ครับบ่ครับบักใหญ่ของเพิ่นครับ
น้อยๆเท่าใดนี่
น้อยๆหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้หมื่นเท่าใดฮึ
หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่พัน เนาะน้อยๆโอ้ตันดีพี่น้อง หมื่นสี่พัน เด้ตัวนี้พี่น้องนี่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เบิ่งผู้น้อยพี่น้องเนาะ อ่ะผู้น้อยแดงๆนี่พี่น้องนี่ ต้นโตเบิ่งพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พัน เพิ่นฮ้องไว้เด้อเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องแต่ว่าขายจริงบ่ฮู้เพิ่นสิขายเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นเปิดไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะ
สามเก้า
ต้นโตดี หน้าตาดี หนึ่งหมื่นสี่พัน เพิ่นเปิดไว้ งัวอยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนพี่น้องงัวตัวนี้ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะตัวนี้นะพี่น้องเนาะ อันนี้คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บักใหญ่นี่ของผู้ใดพอพันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้องพุ่น เพิ่นกำลังมีการซื้อขายกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ทันสะดวกปานใด ย่างต่อพี่น้องเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นสายขุนสายเนื้อนะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาย ตัวนี้จักบาท
ตัวนี้หกพันห้าครับ
ได้ขายกันแล้วบ่
ขายตัวหนึ่งครับ
โอ้ขายตัวใด
ขายตัวนั้นครับ
ตัวน้อยนี่
งานครับ
โอ้ตัวตัวนี้ได้ขายเท่าใด
หมื่นสองพันกว่าครับ
โอ้หมื่นสองพันกว่าเด้อพี่น้องตัวเพิ่นขายไปแล้วตัวนี้หกพันห้าเนาะหกพันห้า พอดีเอาไปขุนต่อยอดอายุได้ต้นโตได้สายสโลเลผสมพี่น้องเพิ่นขายไปหกพันห้า อ่ะ หัวตะลงรถมาใหญ่ๆนี่แม่นอยู่บ่ใหญ่ๆนี่
บ่คำใหญ่ๆของเพิ่นของผมแม่น
โอ้ โอ้แม่นวลนี่แม่นวลจักบาท
ห้องสองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองแม่นวล นี่แม่นวลนี่พี่น้องท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าประมาณนั้นต้นโตก็ใส่ได้อยู่สองหมื่นสองงัวประมาณนี้เด้อพี่น้องสองหมื่นสองพัน เพิ่น เปิดไว้ตัวนี้พี่น้องแยกลูกมาสองหมื่นสองพันตัวนี้หกพันห้า เพิ่นเปิดไว้บ่พอหมื่นเด้อพี่น้องหกพันห้าอ่ะราคางัวมื้อนี้ตัวนั้นสองสองเนาะลูกเนาะ สองหมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้อ่ะ มาขออนุญาตเปิดโทษลูก
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หัวผม เหินตายรถ ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้าสองหนึ่งสามพี่น้อง
พูดครับผมหนึ่งแม่ลูกลูกผูครับ
โอ้นั่นลูกผู้นั่นเนาะเปิดจังไดตัวนั้น
ลูกผู สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกพันลูกผู้ตัวงามๆนั่นเนาะแล้วก็แม่ตัวหน่อยนั่นโอเคอ่ะ เบอร์โทรมึงหันเมื่อกี้มาเบิ่งเบอร์โทรเมื่อกี้เพิ่นบอกไว้พี่น้องจากบ้านเชือกหน้าค่ายทหารแม่ลูก นี่พี่น้องนี่แม่ลูกนี่แม่นั่นลูกลูกตัวใหญ่เด้พี่น้องเนาะ เนี่ย นี่พี่น้องสามหมื่นหกพันเพิ่นเปิดไว้เด้พี่น้องสามหมื่นหกพันนั่นลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องลูกชายชายเพิ่นก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าแม่ก็ประมาณหมื่นกว่าเพิ่นเปิดไว้สามสิบหก อ่ะถ้าเฉลี่ยกับตัวละสิบแปดแล้วพี่น้องเนาะตัวละสิบแปดเบอร์โทรมึงหันเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรมึงหันเด้อ นี่แม่เพิ่นถ่ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าแต่ว่าลูกชายเพิ่นงามอยู่พี่น้อง ลูกชายอยู่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทเลยพี่น้อง อ่าลูกชายเพิ่นพี่ตัวใหญ่สามหมื่นหกพันสองตัวแม่ลูกพี่น้องนี่ อ่ะเบิ่งราคางัวมื้อนี้ก็โอเคเด้อพี่น้อง กับตัวมึงหันเพิ่นขายไปแล้วสอง หนึ่งหมื่นสองพันตัวบ่ใหญ่ ก็พอซื้อพี่น้องเนาะพอซื้อพอขายพอขายแหละเพิ่นว่าพอขายราคาโอเคอยู่อ่าได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้ขายตัวนี้อ่ะเบอร์โทรมึงหันเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะ ย่างต่อพี่น้อง เดี๋ยว อ่า นี่เพิ่นได้ขายไปเท่าใดตัวนี้ ได้ขายไปจักบาทลูกตัวนี้ สามเท่าใดก็ โอ้สามหมื่นกับหนึ่งพันแม่บักใหญ่พี่น้อง ใหญ่ว่ามันสร้างเพิ่นว่าตันขนาดเลยสามหมื่นกับหนึ่งพันราคางัวพี่น้องงัวเนื้อเด้พี่น้องงัวเนื้องัวเนื้อ สามหมื่นหนึ่งพันตัวนี้พี่น้องอ่ะไปลูกไป โชคโชค อ่ะอย่างต่อมาทางพี่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว สายเนื้อสายขุนพี่น้องเนาะ สายเนื้อสายขุนผู้น้อยนะพี่น้องส่วนใหญ่ผู้น้อย รุ่นพิมพ์นิยมรุ่นพิมพ์นิยมคือประมาณนี้พี่น้องหมื่นกลางๆไปห้าหมื่นไปปลาย อ่าถ้าใหญ่ขึ้นมาก็สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าๆประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือรุ่นพิมพ์นิยม นี่ประมาณนี้ก็ถึงอาจจะถึงสองหมื่นเนาะพี่น้องเนาะอาจจะถึงสองหมื่นตัวนี้ ประมาณนี้ เนาะ อ่ะมาถามราคาเพิ่น อ่ะเพิ่นเปิดไว้เท่าใดเดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะแม่ลูกก็มีพี่น้องนี่แม่ลูกหัวแม่ลูก อ่าตัวนี้ผู้ใหญ่โอ้ผู้ใหญ่ตัวนี้น่าจะถึงสามพี่น้องน่าจะถึงสาม น่าจะถึงสามหมื่นบ่ฮู้ห้อยใดเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะในห้อยใดเพิ่นผูกไว้ อ่ะ บรรยากาศการซื้อการขาย นำเนาะ อ่ะ บ้านสว่างวัวงามกับพาพี่พาน้องเลาะชมบรรยากาศเนาะส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเลาะชมบรรยากาศแล้วก็สอบถามราคาเปิดราคามานำ อ่ะโอ้ยแม่บักใหญ่พอกับผู้น้อย แม่บักใหญ่กับผู้น้อยเดี๋ยวไปถามเบิ่งพี่น้องเนาะ แม่ลูกกันบ่ตัวนั้นเนาะแม่ลูกกันแต่ว่าลูกงามแม่แม่อ้วนล่ะพี่น้องเนาะไปสอบถามราคาเพิ่นเนาะ ลูก <laughs> โอ้ยแม่แม่ ตันขนาดลูกพูดอะลูกก็งามพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใดมาเบิ่งราคาเพิ่น อ่ะ ชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นี่ชุดนึงโคมนี่เปิดจังไดลูก เปิดจังไดโคมโคมนี่ลูก
ไหนครับ
เปิดเท่าใดโคมนี่
ก็มีเปิดไว้
เดี๋ยวผมไปใกล้ว่าถึง
สามหมื่นสองครับ
สามสองโอ้ยตัวบักใหญ่สามสองพี่น้อง โคมน้อยก็แม่นอยู่บ่ลูก
ผมน้อยขายแล้วครับ
ขายไปเท่าใดลูก
ผมน้อยขายไปหมื่นเจ็ด
สองตัว
ครับ
โอ้สองตัวหมื่นเจ็ดโคมหน่อยลูกแม่อ้อลูกผู้พี่น้องแม่บ่ใหญ่แต่ว่าลูกผู้อ้อลูกแม่บ่โอ้ยเบิ่งทางหลังว่าลูกผู้อ้อลูกแม่ตัวพี่น้อง
ลูก ลูกแม่
หมื่นเจ็ดเพิ่นว่าสองตัวนี่หมื่นเจ็ดพี่น้องแต่ว่าแม่บ้านๆล่ะพี่น้องแต่ว่าลูกงามอยู่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันตัวแต่ว่าตัวนี้จึงสามหมื่นสองพันแม่ลูกลูกผู้ แม่งาม สามสิบสองเพิ่นอ่าสามสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้เด้อพี่น้อง อ่าแม่ลูกลูกผู้งามๆเพิ่นเปิดไว้เนาะ อันนี้เพิ่นขายไปแล้วสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อ่าเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ
บอก
<laughs> สามสองเดียวเนาะลูกเนาะเอาสามสองขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกป่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
สองหนึ่งสี่สามครับ
สองหนึ่งสี่สามเพิ่นมาจากไสลูก
ใช่ครับ
จากไส
อยู่กุดชุ่มครับ
กุดชุ่มเนาะจากกุดชุ่มยโสธรพี่น้องโคมนั่นสามสิบสองเป็นตาสนใจพี่น้องโคมแม่ใหญ่แล้วก็ลูกใหญ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายสอบถามราคาให้นำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปอีกโซนนึงอันนี้โซนแรกที่พี่น้องโซนแรกมีอยู่ประมาณนี้นะมีอยู่ประมาณนี้เนี่ยโซนแรกไปหายายสาก็ได้ยายสาเห็นยายสาแวบๆอยู่ทางพุ่นพี่น้องเนาะ ย่างไปหายายสา โอ้นั่นงวดสาบักขาวใหญ่คำ เป็น เพิ่นเอามานั่นผมว่าประมาณ สองสองอยู่เพิ่นสิประมาณเพิ่นสิเปิดไว้สองล่ะประมาณสองอ่ะไปทำไอ้คำเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ
บ่ไหวขายเขาว่าแล้ว
ได้มาจากโตมื้อนี้ ผู้น้อย สองตัวนี่บ่
จ้า
โอ้ไล่ได้จังได
ตัวนี้หมื่นแปด
สิบแปดเนาะตัวนี้หมื่นแปดตัวตัวใหญ่ขึ้นมา
ตัวนั้นหมื่นห้า
โอ้ตัวนั้นมันใหญ่แต่มันบ่เต็มเนาะตัวนี้เต็มกว่าเนาะตัวนี้หมื่นแปดตัวนั้นหมื่นห้าพี่น้องบักคูน้อย
นี่รอเด้นี่
ตัวนี้รอเนาะ อนาคตพอพันธุ์สีสีดีสีแดงกำสีแดงแมงกินูนพี่น้องแต่ว่าสิบห้าพี่น้องตัวนี้สูงอยู่แต่ว่าโค้งดีแต่ว่า บ่ทันเต็มมาใดตัวนี้เต็มแล้วพี่น้องสิบ ห้ากับสิบแปดเนาะตัวน้อยนี่สิบแปด ตัวขาวครับ พอมัน
ขาวน้ำพอใหญ่
เท่าใด
เท่าไร
เปิดไว้เท่าใดตัวนี้ เปิดไว้เท่าใดตัวนี้
สี่พันห้า
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยโอ้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแม่ขาวสีเท่าพี่น้องสีเท่า อ่าแยกลูกมาเนาะบ่ท้องน้อยครับเนาะแยกลูกมาบ่ทันมีลูกพี่น้องเพิ่นแยกลูกมาละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเอาตีเป็นสายเนื้อน้อยครับเนาะกับผู้น้อยตัวนั้นสิบแปดกับสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สองตัวเนาะเอา ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
แปดสี่หกสาม
แปดสี่หกสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอางัวตัวนั้น เพิ่นได้ขายดีดีได้งัวหน่อยจังซี่เนาะได้ขายดีดีงัวรุ่นพิมพ์นิยมก็เอิ้น สิบแปด สิบห้า สองตัวแล้วก็ตัวนี้สิบสี่สายเนื้อสายขุนเอาไปต่อยอดพี่น้องสิบสี่ ห้าร้อยเนาะไอ้ข้ามเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอยากเอาไปต่อยอดเอากำไรก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เนาะ อยู่บ้านยังอยู่บ่ครับงัวหลายบ่ <laughs> บ่มีแล้วโอ้มีแต่ซื้อมาขายไปแล้วโอเคโอ้ขายไปเพิ่นแล้วเนาะได้ขายออกแล้วดีอยู่
บ่มีบ่มี
<laughs> อ้าวมันมาได้ครับเด้ออ่ะอย่างต่อพี่น้องโอ้ยงัวงามเพิ่นพี่น้องพูดน่ะ แม่บักใหญ่งัวงามเพิ่น ใหญ่งามอีหลีพี่น้องตัวนี้ แม่สาวใหญ่ครับ แม่ยังสิเพิ่นขายจังได๋เนาะพี่น้องแม่สาวอยู่เนาะ ขออนุญาตครับตัวนี้เปิดจังไดครับผม
มามาเปิดมาเปิดมา
<laughs> เปิดราคา
ก็สิเปิดสองหมื่นห้านี่ละ
สองหาเนาะ
ครับผม
แยกลูกมาเด้เนาะหรือแม่สาว
แม่สาวแม่สาว
โอ้แม่สาวเด้อพี่น้องสายหูกระทบแม่สาวต้นโตดีสูงเด้พี่น้องท้ายสูงร้อยห้าสิบพุ่นเนาะแม่สาวสองหาโอ้ราคาพอฟังพี่น้องแม่บางอย่างนี่สองหาเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะเพิ่นมาจากไสฮึ
สองหาครับ โอ้ยนี่แหละบ้านน้องเป็ดนี่แหละ
โอ้น้องเป็ดนี่เนาะน้องเป็ดน้องเรือเฮานี่เนาะ
ครับครับแม่น
โอเคเนาะได้มาตัวเดียวบ่ครับ
ได้มาสองตัวตัวใหญ่ขายแล้ว
โอ้
ตัวใหญ่ขายแล้ว
นี่บักใหญ่ๆนี่
พูดมันใหญ่จุงไป
โอ้เพิ่นจูงไปแล้วเพิ่นจูงไปแล้วนึกว่าตัวนี้ ตัวนี้เสาหาเนาะ
ครับผม
สะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับขออนุญาต
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
สี่เก้าศูนย์แปดครับ
สี่เก้าศูนย์แปดเพิ่นมาจากน้องเป็ดเด้พี่น้องผู้ใดสนใจแม่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาได้เด้พี่น้องโค้งสร้างดียี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้บักใหญ่เลยพี่น้องผู้ใดใหญ่ของเพิ่นเด้พี่น้องต้นโตดีดี อ่ะอย่างต่อ อ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆ มันหมานเด้อครับผม ขออนุญาตครับผมตัวนี้เปิดจังได๋ครับ สามสิบสาม บักซาโลเล่พี่น้องตันยาวซาโลเล่อ่าเอกลักษณ์เพิ่นคือยาวเลยพี่น้องตันน้ำสามสามเพิ่นเปิดไว้นี่แนวนี่เวียดนามมากพี่น้องมันอ้วนมันตัน สายซาโลเล่ เพิ่นให้เท่าใดก็ โอ้ให้สองหมื่นต่อเป็นหมื่น สามสิบสามมันเปิดไว้พี่น้องตันเด้พี่น้องตันสายซาโลเล่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ยังได้เลยพี่น้องซาโลเล่บักใหญ่เลยแต่ว่าสูงบ่เท่าใดแต่ว่ายาวโอ้ต่อหลายครับ <laughs> เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับผมขออนุญาต ศูนย์แปดสอง แปดเจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งสี่สองพี่น้องสายซาโลเล่พ่อพันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้องยาวอ่ะเอกลักษณ์เพิ่นคือยาวล่ะซาโลเล่สายเนื้อเลยพี่น้องสามสิบสามเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม
พี่น้องเขาท่วงไปต้องตื่นตีนเลยว่ะ
<laughs>
ว่าจะว่าเบิ่งนี่แม่หรือจะยังอะไรจูงมันถามบ่
ขออนุญาตครับสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับ
เปิดจังได๋ครับผม
หมื่นพันครับ
หมื่นกับหนึ่งพันสายขุนพี่น้องสายต่อยอดเอาไปต่อยอดสีบักตันสุกสีมุมมุมหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้เด้พี่น้องต่อรองได้เนาะครับเนาะต่อรองได้หน่อยนี่งัวเอาไปขุนต่อเพราะว่ามันบ่ทันเต็มปานใดอายุได้เนาะหน้าตาโตๆอายุได้เอาไปสร้างเนื้อให้มันเต็มขึ้นสีได้ล่ะสีสีมุมครับพี่น้องสียอดนิยมล่ะสีแนวนี้สีเพิ่นมักอ่าสิบเอ็ดเนาะหนึ่งหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรมาเนาะขออนุญาตครับผม
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหกห้าหนึ่ง
เก้าหกห้าหนึ่ง
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์เพิ่นมาจากไสครับ
อำนาจครับ
อำนาจเจริญงัวอำนาจเจริญพี่น้องสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดสวัสดีครับได้มาจากตัวลูกมื้อนี้
มาสาม
ซุ่มใหญ่ๆนี่บ่
นี่สองตัวตัวแม่ขายแล้วเหลือแต่ตัวผู้
โอ้ตัวนี้สองตัว ตัวแม่ขายเท่าใดเนี่ย
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดบ่หลงอีกตัวมื้อนี้ <laughs>
บ่มื้อนี้บ่ลง
ยายจอยบ่หลงว่าซั่นสองเจ็ดขายไปแล้วเนาะนี่เนาะโอ้สองเจ็ดใหญ่นี่พี่น้องตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วผู้น้อยเท่าใด สองหมื่นห้าผู้น้อยเบิ่งผู้น้อยเพิ่นสองหมื่นห้าพี่น้องโอ้โอเคพี่น้องอ่าต้นโตดีอ่าถ่ายดีต้นโตดีสูงได้พี่น้องนี่สองหมื่นห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเปิดไว้ซื่อๆได้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้อ้าวสองหมื่นห้าน่าสนพี่น้องนี่โอเคเลยเอาไปต่อยอดได้สองหมื่นห้าอ่ะผู้น้อยถ่ายสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบเนี่ยประมาณโดยประมาณได้พี่น้องสองหมื่นห้าพันผู้น้อยตัวนี้บ่ทันเต็มปานใดเลยพี่น้องเนาะประมาณนึงอ่าเบิ่งถ่ายเพิ่นเบิ่งต้นโตเพิ่นใส่อีกตัวนึงเนาะหมานแล้วบ่ครับหมานหรือยังใส่อีกตัวนึงลูกอ๋อควายเนาะควายเนาะเอาเอางวดเท่านี้แล้วเนาะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
สามแปดเก้าศูนย์
สามแปดเก้าศูนย์ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้บักผู้น้อยนั่นเด้พี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้ขายแล้วเนาะตัวนี้ขายไปแล้วพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้อง
เอาสามสิบห้าร้อยไปเจ้าสิเอา
โง่จักสิเว้าอิหยังเว้าเล่น
เออบ่เอาก็นั่นเว้าเล่นก็สร้างเจ้าก็ขายบ่ได้
เบิ่งดีๆเนี่ย
เออข้อยฮู้อยู่
อ่ะย่างต่อพี่น้องย่างไปไปทางพี่พี่น้อง โอ้ ของในห้อยบ่นี่
ครับ
เปิดจังไดตัวนี้ สามสิบแปดตัวบักใหญ่พี่น้องอุ้ยพี่น้อง สีไหมพี่น้องสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะตัวนี้ถ้าผมอธิบายเอาไปเป็นพอขอบพอไข่บ่ได้เพราะว่าไข่เพิ่นพี่น้องอ่าไข่เพิ่นแต่ว่าต้นโตโครงสร้างเพิ่นแน่นอนล่ะพี่น้องงัวมาจากอำนาจเจริญ อ่ะงัวมาจากหัวตะพานอำนาจเจริญพี่น้องเพิ่น ต้นตัวดีสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้โครงสร้างแล้วพี่น้องสายโครงสร้างสีมุมมุมอ่าสีมุมมุม สามหมื่นห้าพันอันขึ้นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ซื่อ อ่ะคันจากใดเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังเพราะต้นนี้บ่ทันเต็มพี่น้องยังบ่ทันเต็มได้แต่โครงสร้างซื่อๆบ่ทันเต็มปานใดนะพี่น้องเนาะเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังเอาไปสร้าง เป็นโครงสร้างเอาไปสร้างหากำไรพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดสามสิบห้านี่ต่อรองเอาเอาพี่น้องเนาะอ่ะไปสอบถามเพิ่นได้มาตัวเดียวโอ้เพิ่นตัวนึงพี่น้องอันนี้สามสิบห้าเด้อพี่น้องจื้อไว้ ตัวนี้สามสิบห้าเดี๋ยวไปหาเพิ่นอีกตัวนึงบักใหญ่ละผู้ใหญ่ละพี่น้องสามสิบห้าอ่ะมาอีกตัวนึง ตัวนี้เปิดจักบาทบาทนี่
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามเนาะ
แม่นครับ
สี่หมื่นสามแม่บักใหญ่แยกลูกมากพี่น้องแม่บักใหญ่ ต้นโตสูงนี่พี่น้องตัวนี้สูงร้อยหกสิบได้อู้สูงพี่น้อง แม่สาวอยู่เด้เนาะนี่เนาะแม่สาวสูงครับพี่น้องเนื้อหนังต้นโตมาเต็มพี่น้องถือว่ามาเต็มเลย สี่สามมันเปิดไว้พี่น้องโอ้เต็มค่ะโค้งสร้างสุดยอดเลยแม่สาวบักใหญ่พี่น้องพูดอะ
ไปดิไหมกระบะของหัวเจ้าเดี๋ยวจะหนีน้ำดันไหม
ยังแม่สาวอยู่พี่น้อง ตีได้สองสายเอาไปพัฒนาต่อใส่พอดังๆก็ได้หรือตีเป็นสายเหนือก็ยังได้เลยมันเต็มเนาะเต็มได้เลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์ ห้าห้าหนึ่งแปดพี่น้องเพิ่นมาจากอำนาจเจริญผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆครับผม มัน อย่างต่อพี่น้อง ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไหนครับ สามหมื่นเนาะ สามหมื่นบาทแม่เพิ่นท้องอยู่บ่ครับนี่ บ่เนาะแยกลูกเนาะแยกลูกมาสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้สามหมื่นบาทต้นโตดี ต่อรองได้เด้พี่น้องยาวอาลาดต้นโตเนื้อหนังมาเต็มอยู่พี่น้องเนื้อหนังมาเต็มน้ำไตดีแดงแดงบ่มีบอลแปวบอลแมงพี่น้องผมยางรอบโตเบิ่งแล้วบ่มีบอลแปวบอลแมงเลยสีแดงครับพี่น้อง สามหมื่นเนาะครับเนาะ สามหมื่นบาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะ เป็นแม่บ้านๆแต่ว่าเนื้อหนังดีต้นโตดีเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่นะครับขออนุญาต ศูนย์หกสอง สองศูนย์สี่ สองเจ็ดแปดแปดเพิ่นมาจากไสครับ อำนาจเจริญมานํกันเลยนะอำนาจเจริญพี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผมสามหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้อ่ะ พาพี่น้องย่างต่อนะพี่น้องเนาะเห็นยายสาอยู่ทางนี้ไปไสเนาะยายสา เพิ่นอยู่ทางนี้ <laughs> บ่เห็นเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างต่อไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องอาสาพาพี่พาน้องมาชมงัว ยามแลงพี่น้องตลาดนัดบ้านเชียงหวางเป็นสายเหนือสายขุนเลยพี่น้องเนาะโซนนี้รู้สึกว่าหลายแต่ว่าโซนต่อไปเบิ่งบางๆพี่น้องแต่ว่าโซนนี้หนาแล้วล่ะพี่น้องหนาแล้วหลายแล้วในหางในห้อยเพิ่นก็มาหลายเลยพี่น้องเนาะคือคักซื้อขายกันคือคักพอสมควรแล้วพี่น้องเนาะ อุ้ยมาเบิ่ง มาคือตันนี่พี่น้องหมูเด้ง ปาดตันคักงัวผู้ใดน้อเพิ่นผูกไว้เลยพี่น้องสายบีบมาเตอร์ตัวนี้บีบน่าจะเป็นบีบพี่น้องตันขนาดเลย ตันแห้งพี่น้องเนาะนี่อ่ะ พูดอะ งัวเนื้องัวเนื้อเพิ่นพี่น้องมีแต่ตัวตันตัน สวยสุดยอดสุดยอดพูดอะ เพิ่นผูกไว้พี่น้อง ตันอ่ะย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะ โอ้พ่อพันธุ์ผู้ใดเนาะบักใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้อง ถ้าเพิ่นผูกไว้ผมก็ได้แต่ทายทำให้เบิ่งแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้สอบถามราคาเอาไปเบิ่งตัวนี้น่าสนใจพ่อพันธุ์พี่น้องแต่ว่าในห้อยเพิ่นผูกไว้บอกไว้ก่อนพี่น้องแต่ว่าคิดว่าสายพอดังเบิ่งหน้าตาตนโตแล้วพี่น้องเบิ่งโครงสร้างแล้ว พูดอะโอ้ยพี่น้อง ใหญ่ยาวงามพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายได้เลยตัวนี้พี่น้องพูดอะแข้งขาดีเบิดเลยโครงสร้างสุดยอดสีสันได้เลยพี่น้อง เครื่องดำไข่ดำพี่น้องโอเคเลยพูดอะตะนอกสุดยอดเลยพี่น้องพูดอะ เออหน้าตาพูดอะได้เลยอ่ะนี่ทายเบิ่งพี่น้องแต่ว่าตีราคาก็ประมาณสี่กว่าเนาะพี่น้องเนาะสี่ขึ้นสี่ขึ้นแต่ว่าเจ้าของเพิ่นผูกไว้บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรช่วงยามแลงพี่น้องเนาะก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ